สวัสดีนักเรียนนะครับ วันนี้เราก็จะมาเฉลย นะครับ แบบฝึกหัดที่ 1.3 ในเรื่องของอสมการ นะครับ กันต่อ วันนี้นะครับครูจะเฉลย ข้อ 2 นะในหน้าที่ 27 นะ มาอ่านโจทย์กันเลยเนาะเขาบอกปัญญา ปัญญาก็เป็นตัวละครถูกป่ะ ปัญญาเนี่ยมีเหรียญบาทนะครับและเหรียญ5บาทอยู่ในกระป๋องออมสินจำนวนหนึ่ง มาแล้วนะ เขามีเหรียญบาทและเหรียญ5บาทก็แสดงว่าปัญญาเนี่ยมีเหรียญกี่ประเภท2ประเภทถูกไหมคือเหรียญบาทกับเหรียญ5นะอยู่ในกระป๋องออมสิน แต่ถามว่ามีเท่าไหร่ ตอบได้ไหมไม่ได้ครูก็ตอบไม่ได้เพราะเขาไม่ได้บอกมาถูกป่ะ ว่ามีกี่เหรียญ มาโจทย์ต่อเนาะ เมื่อเหรียญเต็มกระป๋อง นะครับเมื่อเหรียญเต็มกระป๋อง ปัญญาเนี่ยไอ้เจ้าปัญญาเนี่ยเขาก็เทออกมานับ เขาพบว่าเหรียญบาทเนี่ยมันมากกว่าเหรียญ5บาทอยู่12เหรียญ ถูกไหม เหรียญบาท มากกว่าเหรียญ5อยู่12เหรียญ ถามว่ามีใครรู้บ้างว่าเหรียญบาทกี่เหรียญ รู้ไหม รู้ไหมไม่รู้นะครับเพราะเหรียญบาทเนี่ยมันมากกว่าเหรียญ5บาทอยู่12เหรียญเนี่ยมีตั้งหลายกรณีจริงป่ะ อาจจะเป็นเหรียญสมมตินะเหรียญบาท20เหรียญ ถ้าเหรียญบาท20เหรียญเหรียญ5บาทกี่เหรียญ ก็8เหรียญ ถูกป่ะ อย่างเงี้ย นะ แต่ถามว่าจำเป็นไหมเหรียญบาทต้องมี20ไม่จำเป็นอาจจะ21ได้ไหมได้ถ้าเหรียญบาท21เหรียญ5บาทกี่เหรียญ9เหรียญถูกไหมเพราะ21ลบ12ได้9อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับจริงๆมันมีหลายกรณีนะ เรายังสรุปไม่ได้หรอกว่าเหรียญแต่ละชนิดนั้นมันมีกี่เหรียญถูกไหม โจทย์ต่อเนาะ เขาบอกว่าเมื่อนับเป็นจำนวนเงินทั้งหมดเนี่ย ไม่น้อยกว่า300บาท นะครับเมื่อนับเป็นจำนวนเงินทั้งหมดเนี่ยไม่น้อยกว่า300บาทไม่น้อยกว่าคืออะไรนักเรียน ไม่น้อยกว่าก็คือ มากกว่าหรือเท่ากับ ใช่ไหมเราเคยคุยกันแล้วตรงนี้ นะ จำไว้นะไม่น้อยกว่าก็คือมากกว่าหรือเท่ากับ นะ คือไอ้เจ้าปัญญาเนี่ย เขา นับเงินแล้วเนี่ยปรากฏว่าไม่น้อยกว่าก็คือ อาจจะเท่ากับหรือมากกว่า300ก็ได้ จริงป่ะ แต่โจทย์ถามอะไรนักเรียนดูโจทย์ถามว่า จงหาว่ามีเหรียญ5บาทอยู่อย่างน้อยกี่เหรียญ นะครับจงหาว่าเหรียญ5บาทเนี่ยอยู่อย่างน้อยกี่เหรียญ ก็คือเขาถามเหรียญ5นั่นเองว่ามันมีกี่เหรียญ เพราะฉะนั้นโจทย์ถามอะไรเนี่ยนักเรียนจำได้ไหมเคยเรียนสมการนะตั้งแต่ประถมม.1 ม.2 ก็เรียนมาแล้วว่า สิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยเราก็จะสมมุติเป็นตัวแปร นะ ก็ไม่พ้น x อีกนะเอา x มาเป็นตัวแปรเลยนะครับ เราก็บอกเลยว่าให้ เหรียญ5บาทมีอยู่ x เหรียญ เอางี้เลยนะครับ ให้เหรียญ นะครับครูเขียนนี้เลยนะให้ นะครับให้ มีเหรียญ นะ5บาท อยู่ x เหรียญ นะครับให้มีเหรียญ5บาทอยู่ x เหรียญ ถูกไหมเพราะเราไม่รู้ว่ามันมีกี่เหรียญโอเคนะเอาละ ทีนี้ครูก็จะนะ หยิบเครื่องมือ ที่ครูมีอยู่มาใช้ ก็คือ สามเหลี่ยมมหัศจรรย์นะครับซึ่งครูได้เคย พูดไปหลายครั้งแล้วนะซึ่งตรงนี้ครูไม่ขออธิบายในรายละเอียดแล้วล่ะนะครับจะหยิบมันมาใช้เลย นะครับ ก็ จะเขียน นะครับสามเหลี่ยม ขึ้นมาเลยนะครับ เป็นสามเหลี่ยม มหัศจรรย์นะครับมีอยู่สองอันนะก็คืออันแรกก็เป็น เหรียญบาท นะครับอันนี้เป็นเหรียญบาทเนาะโอเคเหรียญบาท อันนี้เป็นเหรียญบาท นะส่วนอีกสามเหลี่ยม อีกอันหนึ่งก็เป็น สามเหลี่ยมมหัศจรรย์ เหรียญ5บาท เหรียญ5บาท นะครับ เอาละ เดี๋ยวครูจะใส่ตัวเลขนะ เนื่องจากนะครับเขาถาม นะครับเนื่องจากเขาถามว่าเหรียญ5บาทเนี้ยมีกี่เหรียญ ช่องนี้คืออะไรนะเรามาดู กันนิดนึงช่องนี้ก่อนช่องนี้ก็คือจำนวนเหรียญของเหรียญบาท ถูกไหมช่องนี้คือจำนวนเหรียญของเหรียญ5บาท ช่องนี้คืออะไร ช่องนี้คือ มูลค่าต่อเหรียญบาท นะอันนี้เป็นมูลค่าต่อเหรียญบาท ส่วนข้างบนก็จะเป็น มูลค่าของเหรียญบาททั้งหมดเลย นะทุกเหรียญเลยนะครับ ช่องนี้ก็เป็นจำนวนเหรียญของเหรียญ5นะซึ่งครูให้เป็น x ไปเลย นะครับให้เป็น x ไปเลยเพราะเขาถามถูกไหม ถ้าเหรียญ5บาทมี x เหรียญถามว่าเหรียญบาทมีกี่เหรียญ ดูตรงนี้เหรียญบาทเนี่ยมากกว่าเหรียญ5บาทอยู่12เหรียญแสดงว่าเราต้องเอาเหรียญ5บาทไปบวกกับ12ถูกไหมถึงจะเป็นเหรียญ ถึงจะเป็นจำนวนของเหรียญบาท นะ เหรียญบาทมีมูลค่า นะครับมีมูลค่า ต่อเหรียญนะอยู่ที่ เท่าไหร่1บาทถูกไหม ส่วนเหรียญ5ก็จะมีมูลค่าต่อเหรียญคือ5บาท นะนักเรียนก็จับมาคูณกันเลยนะครับซ้ายคูณขวาได้บนนะ x บวก12คูณ1ก็จะเป็น x บวก12 x คูณ5ก็คือ 5x นี่ นะ นักเรียนก็ มาดูนะครับ ในสิ่งที่โจทย์ถาม เมื่อนับจำนวนเงินทั้งหมดไม่น้อยกว่า300บาทก็คือมากกว่าหรือเท่ากับ300นับจำนวนเงินทั้งหมดจำนวนเงินทั้งหมดก็คือนักเรียนต้องจับช่องบนเนี่ยมาบวกกัน นะ แล้วก็อ้างว่ามันมีค่ามากกว่าเท่าไหร่300นักเรียนก็ได้สมการมาแล้วตรงนี้นะครับ เห็นไหม ตรงนี้นะครับเป็นอสมการของข้อนี้นะเดี๋ยวเราจะมาแก้กันว่า ได้เท่าไหร่นะอสมการนะครับ นั้นครูจะมาเขียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ x บวก12นะซึ่งดึงมาตรงนี้เนาะเนี่ยตรงนี้ นะบวกกับ 5x ตรงนี้มาเขียนใหม่ นะ สองก้อนนี้บวกกันก็จะมากกว่าหรือเท่ากับ300นี่ไม่ยากเลยเห็นไหม จากนั้นก็เอาวงเล็บออกนะครับเอาวงเล็บออกได้เลยแล้วก็จับตัวแปรมารวมกัน x บวก 5x เป็น 6x 12 ดึงลงมา มากกว่าหรือเท่ากับเท่าไหร่300นี่อย่างนี้เลยนะครับ จากนั้นก็แก้อสมการปกติละนะไม่มีอะไร นะครับตรงนี้ก็เราก็จะย้ายข้างนะ 6x ไม่ต้องย้ายนะครับลอกลงมา เครื่องหมายมากกว่าลอกลงมา300ลอกลงมานะครับย้าย12ซึ่งเป็นบวกมาข้างขวามือเป็น ลบ โอเคนะอันนี้เรียนคล่องแล้ว300ลบ12ได้เท่าไหร่288ถูกไหม ข้างซ้ายก็ลอกลงมาเนาะ 6x เพราะฉะนั้น x เดียวก็จะเอา6หารทั้งสองข้าง นะครับก็จะได้288หารด้วย6ถูกไหม ตัวนี้นะครับ ซึ่ง288นะครับหารด้วย6นะครับก็จะมีค่า นะครับ48นะอันนี้ก็จะเป็น ค่า x ซึ่ง x นั้นก็เป็น จำนวนของเหรียญ5บาทที่มีอยู่นะเราก็สรุปเลยนะครับเพราะฉะนั้น จำนวน เหรียญ5บาท นะครับก็จะมีอยู่ เท่าไหร่48เหรียญ นี่ เป็นอย่างน้อยนะครับเป็นอย่างน้อย ก็คืออย่างน้อยเนี่ยมี48เหรียญแต่ไม่ได้หมายความว่า เหรียญ5บาทเนี่ยจะต้องมี แค่48เหรียญนะอาจจะ49 50 51ได้หมดแหละ แต่เขาพูดอย่างน้อย อย่างน้อยก็มีแค่ 48 เหรียญ นะครับโอเคนะ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าคำตอบที่เราได้มาเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะนักเรียนก็ต้องมีวิธีการตรวจสอบ การตรวจสอบเนี่ยนะครับก็คือเป็นการแทนค่าลงไปในเงื่อนไขของโจทย์นะ จริงๆนะ เราเรียกว่ากระบวนการตรวจ อะไรตรวจสอบ นะตรวจสอบ นักเรียนลองแทนดูนะครับ ปัญญา นะปัญญา มีเหรียญ5บาท48เหรียญ นะครับ ปัญญานะครับมีเหรียญ5บาท นะ48เหรียญ นั่นหมายความว่านะครับนั่นหมายความว่า เขาจะ มีเหรียญ5บาทนะครับเป็นมูลค่ากี่บาท นะเพราะฉะนั้น จะมี มูลค่า นะครับของเหรียญ5บาท นะเท่ากับ48คูณ5ถูกไหมก็จะได้เท่ากับ5 8 40ใส่0ทด4 5 4 20ก็เป็นเท่าไหร่24นะก็จะมี เหรียญ5บาทอยู่240บาทนะครับส่วนเหรียญ นะครับ บาท นะมีเหรียญ1บาท ก็จะเอา48นะคือเหรียญ5ไปบวกกับ12ก็จะเป็น60เหรียญ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น นะครับเพราะฉะนั้น เหรียญบาทก็จะมีมูลค่า นะครับ นะมีมูลค่าของเหรียญบาท เท่ากับ กี่เหรียญนะ60คูณ1ก็จะเป็น60บาท สรุปเลยก็คือ เอา2ก้อนนี้มาบวกกัน มูลค่าของเหรียญ5บาทกับมูลค่าของเหรียญ1บาทนะครับก็จะ มีเงินทั้งหมดไม่น้อยกว่า300บาทตามจริงเลยนะ2ช่องนี้รวมกันนะครับก็เป็น300เป๊ะเลยนะครับ สรุปก็คือเพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้น นะเพราะฉะนั้น ก็จะมีเงิน ทั้งหมด นะครับทั้งหมด ไม่น้อย กว่านะ300 บาท นะเป็นไปตามเงื่อนไขที่โจทย์บอกทุกอย่างนะครับ ก็สรุปว่า มีเหรียญ5 บาทอยู่อย่างน้อย48 เหรียญ โอเคนะครับ สวัสดีครับ